ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Flawless Rides วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะที่แฟนแฟนมิตซูบิชิรอคอยกันมานานกับการรีวิวอย่างละเอียดของ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันสมรรถนะทรงพลังและเทคโนโลยีภายในที่เหนือระดับ บอกเลยว่าคันนี้เกิดมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก สองพันยี่สิบหก Triton ยังคงเอกลักษณ์ในสไตล์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi แต่ครั้งนี้ได้รับการปรับให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์บางเฉียบมาพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกเท่และเฉียบคมตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าขนาดใหญ่โทนดำด้านตัดขอบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าชัดเจนช่วยเพิ่มความสปอร์ตและพลังให้กับตัวรถ เมื่อมองจากด้านข้างไทรทันใหม่ใช้เส้นตัวถังที่เฉียบคมและสัดส่วนที่สมดุล ล้ออลลอยขนาดใหญ่สูงสุด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน บานประตูและขอบล้อเสริมด้วยพลาสติกกันกระแทกสีดำด้าน ช่วยเพิ่มบุคลิกความแกร่งและเหมาะกับการขับแบบออฟโรด ส่วนด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดรูปตัว L ที่เป็นเอกลักษณ์บวกกับฝาท้ายที่ออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย และมีระบบช่วยเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวล บ่งบอกถึงความใส่ใจในรายละเอียดของ Mitsubishi อย่างแท้จริง เข้าสู่ภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าไทรทันรุ่นใหม่นี้พลิกโฉมจากรุ่นก่อนแบบสุดๆ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นหนังสังเคราะห์แบบ soft touch ในห่อลายจุดพร้อมแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ paddle shift หลังพวงมาลัยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้ความคมชัดรอบทิศทาง เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อรองรับสรีระและลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกล รุ่นสูงสุดใช้เบาะหนังแท้ตัดด้วยด้ายสีส้มให้ความรู้สึกหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทั้งในส่วนของช่วงขาและศีรษะทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง รวมถึงพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับทุกตำแหน่งที่นั่ง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงมากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ เอฟ ซี เอ็ม ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส เอ็ม ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง อาร์ ซี ที เอ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ เรียกได้ว่าครบครันเหมือน เอส ยู วี ระดับหรู มาถึงด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก Triton ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร เจเนเรชันใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ให้กำลังสูงสุดราว สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี โดยรุ่นขับ สี่ มาพร้อมระบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Mitsubishi สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็น gravel mud sand หรือร็อกทำให้ Triton พร้อมลุยในทุกเส้นทางจริงๆ ระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบใหม่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาบรรทุกหนักหรือขับบนถนนขรุขระ ส่วนการควบคุมพวงมาลัยได้รับการปรับจูนให้แม่นยำและตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกความเร็ว ทำให้ขับง่ายในเมืองและมั่นใจบนถนนไฮเวย์ เสียงรบกวนจากภายนอกก็ลดลงอย่างชัดเจนด้วยการเก็บเสียงที่ดีขึ้นรอบคัน อีกทั้งยังมีโหมด Eco ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดในการขับขี่ประจำวัน สำหรับราคาจำหน่ายของ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจไปจนถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อและอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา เพราะ Mitsubishi ยังคงยืนหยัดในเรื่องความทนทานและความคุ้มราคาเสมอ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton คือการยกระดับรถกระบะของ Mitsubishi ให้ทันสมัยและตอบโจทย์ผู้ใช้มากขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ ความสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้ทุกด้าน ทั้งทำงานลุยทางไกลหรือขับในเมืองก็ดูดีมีสไตล์ ใครที่ชอบความแข็งแกร่งแบบญี่ปุ่นแท้ๆ และอยากได้รถที่พร้อมทั้งลุยและหรูในคันเดียว สองพันยี่สิบหก Triton คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Flawless Rides เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ